ตอนที่ผมไปเยี่ยมท่านที่โรงพยาบาล ตอนนั้นยังไม่ได้เปิดให้เยี่ยมเพราะงั้นเดี๋ยวท่านอากาศซึ่งตรงนี้ก็ดีครับ ก็ถือว่าต้องขอบคุณด้วย ก็ฝากพวกเราอย่างนี้นะว่าการทำงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นอกเหนือจากอุดมการณ์แล้วสิ่งเหล่านี้ต้องใช้หัวสมองชั้นเลิศกับประสบการณ์ บวกกับอุดมการณ์ที่มี มันถึงจะมองเห็นอนาคต
ผมร้อยโทจุลพงษ์ทัพมีชัยผู้บังคับกองร้อยทหารพรานที่ 4608 ครับ ผมพันโทสกล
กับในส่วนของชกต.ซึ่งจริงๆก็คุ้นกันอยู่แล้วนะ คุ้นกันอยู่แล้ว แล้วก็จะมาดูว่า
ตั้งหน้าระวัง ย่า พุท ยักออก ปึ๊บ ระยะทาง 3 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางด้วยยานยนต์ประมาณ 5 นาทีครับ สนามโมของชกต57 ห่างจากชกตระยะทาง 500 เมตร สามารถ จอด อากาศยานได้จำนวน 2 เครื่องครับ เขตติดต่อครับทิศเหนือติดกับตำบลตะลุฮาโลอำเภอรามันจังหวัดยะลาทิศใต้ ติดกับตำบลรือสอออกครับ
ก็เลยเกิดประเด็นของคำว่าชกต.ซึ่งเอาชกต.มาตั้งไว้ก่อน ในหนึ่งตำบลตอนไม่มีใครเข้าไปเก็บวัตถุพยานไม่มีใครได้รับอันตรายเนี่ยใครทำก็พวกเราทั้งนั้น
อยู่บกผมช่างภาพ การ จราจรของฝั่งนี้ การช่วยรบของเราก็ อาวุธยุทโธปกรณ์จะเกาะ กระสุนเตรียมให้พร้อม เสื้อสะท้อนแสง
ของการให้คำสั่งยุทธการเนี่ย ยังไม่เรียงตามข้อ จริงๆมันต้องเริ่มต้นจากสถานการณ์เอาสถานการณ์จะทั่วไปแล้วก็ซูมมาที่ในพื้นที่ก็คือตัวที่สองเรื่องภารกิจต้อง 5W มันต้องเรียง ไม่เรียงไม่ได้ไม่เรียงไม่ครบ ไม่ใช่เราคิดอย่างเฮ้ยเราตั้งด่านนะเฮ้ยวันพรุ่งนี้นะคนนะ ต้องการมาดูไอ้พวกนี้
นะครับ ทางด้านทิศเหนือนะครับ ติดกับบ้านสวลูนะครับตำบลสาวอ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ติดกับบ้านบือจอวงตำบลสาวอ นะครับทางด้านทิศใต้ติดกับบ้านเหนือนะครับ จะติดกับ กองร้อยทหารพรานที่ 4608 นะครับ แล้วก็ชกตสาวนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกนะครับ ติดกับกองร้อยทหารพรานที่ 4601 ทาง
ภารกิจเองต้อง เอาให้ครบก่อน ให้ครบก็คือให้ครบ 5W ก่อนว่าเราออกมาตั้งแต่ห่วงไหนและจบห่วงไหน พอเราพูดถึงเรื่อง3 วันเนี่ยวันแรกทำไอ้นั่นมากูไม่รู้หรอกกูก็ไม่ได้ฟัง เพราะฉะนั้นเนี่ยภารกิจเนี่ยมันจะบอกเราเอง ว่า ภารกิจของเรามันกี่วัน เพราะมันจะเป็นหัว พอขั้นที่สอง ขั้นถึงการปฏิบัติ ตามภารกิจที่ได้รับมอบ ทีนี้ภารกิจที่ได้รับมอบมีกี่เป้าก็ว่าไป แนวความคิดหลักตรงที่ว่า ทำไมถึงให้ชุดนี้ มาซัดใน AO นี้ อันนี้ต้องอธิบายนะผบ.ร้อยต้องอธิบายมัน
บริเวณนี้ หนึ่งกดดันว่ามันมีการเข้ามาหลบซ่อนพักพิงหรือไม่ สองตั้งจุด pop up เพื่อค้นหา ว่ามีการ ใช้พื้นที่ว่าเกี่ยวข้องจากกรณีของอาร์มีดอแตเนี่ยทั้งหมดเลยใช่หมดเลยฉะนั้นแผนของกองร้อยก็คือ หลังจากที่วันที่ปะทะเนี่ยกวาดที่หน้าแนวเนี่ยหน้าแนวถนนฝั่งนี้ทั้งหมดเนี่ยวันนั้นระวังกำลัง
ใช้ พื้นที่เป็นพื้นที่หลบซ่อนหรือพักพิง
ครับ
ก็คือต้องการให้ออกนอกพื้นที่
ครับ
ไม่ต้องการให้หลบซ่อนหรือพักพิง
ครับ
แต่ในบ้านสมมติว่าอย่างนี้ไอ้นี่ชัดออกนี่แน่นอน ต้องอย่างนั้นอันนี้คือการทำงานข่าว แต่ถ้ามันไม่มีอะไรยืนยันเนี่ย ข้อจำกัดมันคือ เนี่ยคือ เป็นระยะไกล สว่าง เพิ่มความสว่างของกล้อง